ก่อนแล้วกันนะครับผมอาจารย์นักดนตรีทุกท่านจาก สบายใจแบนนะครับผมอาจารย์บอยด้วยนะครับผมแล้วก็สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมทุกคนที่อยู่หน้าเวทีนะครับผม กับงานวันนี้เนาะกับงานยกช่อฟ้านะครับผมก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เสียสละเวลามีค่านะครับผมมาหาพวกเรายังอยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณพี่ๆน้องๆหลายๆนะครับผมแต่ว่าตอนแรกนี่ผมกังวลเด้ผมกังวลนะอาจารย์ผมกลัวเขาจะไปเต้นรำวงกันหมดแล้ว
ครับ แล้ว
หลังจากน้องหนิงหนิงร้องเนี่ยตอนแรกกับคนหน้าเวทีแบบ โอ้สีมันลึงพึ่งหืดเลยเต็มหน้าหันเลยเพราะว่าน้องนิงนิงลงโอ้ยหามึงเอ้ยผู้นั้นก็เก็บศาสตร์ผู้นี้ก็เก็บศาสตร์ทั้งหมด
ทำไม ยังยังยังที่เหลือที่เขารอผลักอกพี่ปีเดียวเรารอผลักอกพี่ปีอย่างเดียวเลยตอนนี้
กังวลเลยตอนแรกกลัวว่าจะได้ร้องเพลงให้ ให้ ให้เสือฟังนะนะ
อ่า
แม่ว่าไปบอกแม่ยุกับบักลาบอก
นี่แม่แม่แม่ แม่เยอะเลยแม่เยอะเลย
สัญญาแล้วนะ เย้ จ๋าอุ้ยมีมาลัยด้วย ขอบคุณครับ อุ้ยวันนี้ได้พวงมาลัยเป็นเงินอาจารย์
อ๋อเหรอปกติได้เป็นอะไรเป็นคลิปเป็นคริปโตใช่ไหม
พวงมา ไปงานที่แล้วได้พวงมาลัยหนักกว่านี้
ครับ
เขาบอกว่าพวงมาลัยหลักล้าน
ผมอะไรรถสิบล้ออ่ะดิ
ไม่ใช่ เขาไปถอดพวงมาลัยรถเบนซ์มาคล้องคอให้ผม
ถึงว่าไอ้ลุงคนที่ขึ้นมาผลักอกแล้วมาทวงคืนใช่ไหม
ขอบคุณนะครับให้มาสำไหนขึ้นกลับไปจากร้อยล้านพันล้านเด้อ
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวหอมหอมแก้มไหมหอมแก้มไหมหอมแก้มโอ้
เออมีมีด้วยเว้ยนักร้องทวงหอมแก้มแฟนเพลง
หอมแก้มได้นะครับผมจับมือได้แต่อย่าจับหำก็พอ
ครับ อันนี้
เอาพี่น้อง บอกบอกเมื่อกี้นี้วังหัน
ครับวังหันเอาวังหันเอาเอาเอาภาษา
หนาเวที กระทุ่มแบนมีคนอีสานไหมครับผม
นี่ไงนี่ไง
นั่น ถ้ามีคนอีสานว่างหันนี่เห็นน้องนิ้งหนิงล่ำสู่พี่น้องฟังร้องเพลงสู่พี่น้องฟังแสดงสู่พี่น้องฟังโอ้ยคิดหอดเพลงนี่ไหมพี่น้องเอ้ย
เพราะทีนี้ทีนี้เขาอยากรู้ว่าน้องหนิงเขาร้องเพลงช้าได้ไหม
เออ
หลวงพี่เลวัด
เอา ลีลาวดี ลีลาวดี
อ้าวไอ้นี่ยังไม่กลายเป็นเนาะ
ลีลาวดีจ๋า
พอดีว่ามาตามหาหลวงพี่เลวัดค่ะอาจารย์
มาฮะ
ยังว่าท่านบวช
วัดบวช
เอิดไอได้วัดกับพ่อ
ไอเรวัด
ลีลาวดีจ๋า
โอ้โหขึ้นเลย
เป็นอย่างน้อยไอเรวัด
เฮ้ย พี่น้องเอ้ยลีลาวดีงามกับงามเสียงกะดีล่ำกับมวนไผสิบ่มักเนาะ ลีลาวดีจ๋า
ว่าจังไหนเนาะไอเรวัด
ไอ้เรวัดนี่ หักลีลาวดีฮักแน่เลย
ฮักอีหลีบ่เนาะ
ฮักอีหลีตัวเนาะ
คันฮักจริงก็บอกให้แม่ไปขอลีลาวดีเด้อ
โอ้ย แม่น้องนั่นเว้ายากขึ้นมานี่โอ้ย
เอาไอ้ายคือบอกปานแม่น้องบ่แม่นหมาแท้ ไอ้
อุ้ยถ้าเกิดว่าบอเสือว่าเลวัดหักลีลาวดีปันใด
ว่าจังไหน
ไอสิบอกลีลาวดีผ่านผลงานเพลงนี้ ลีลาวดีตั้งใจฟังดีๆนะ ความในใจของบักเลวัดนี้มันสิพลังพลูออกมาด้วยผลงานเพลงนี้ ลีลาวดีจ๋า
จ้า
เมื่อนี้ขออนุญาตร้องเพลงคู่กับน้องสาวหลาของผมนะครับผมรู้จักกันตั้งแต่ผมยังไม่เข้าวงการนะครับผมเป็นคนขับรถตู้
ไปบุกเบิกน้ำกันนะคะ ไปลุยน้ำกันกับพี่ชาย
เมื่อนี้รับบทเป็นลีลาวดีเนาะ
เพลงเลยค่ะไอเรวัต ไอเรวัตคือผู้รอแต่เนาะ บุญน้องสีสมบ่เนาะ
โอ้ยบุญบักเลวัดนี่ตีสิสมลีลาวดีบ่ จนกะจน ทุกกะทุกยากกะยากพ่อกับแม่น้องบ่มักอายปานใดดอกเด้แต่ว่าหัวใจบักเลวัดนี่ฮักลีลาวดีสุดหัวใจ อายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีน้องฮักอายบ่
กะหักคือกันละเนาะ คันน้องบ่หักคง บ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยูงอายมันนกเจ้า
เศร้าสาเรวตาอย่าเว้า ชนดังเฮาเฮาคนคือกัน
ท่านเว่าจังสัน ให้น้องยืนยันได้บ่นอนา
ให้ลีลาวดีเฮ็ดหยังเว้ามาอยากฟังสิเฮ็ดให้ทา
หอมแก้มไอ้ได้บ่
โอ้ยกะอายคนเนาะไผสิกล้าปานนั้น
ผิดบ่ล่ะเจ้าบ่หากันแค่อายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
น้องสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิทุบหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ไอ้มันคนน้อยได้หักกับเจ้า
ขาขา
จักเป็นไผปากหวานเป็นไอ น้องก็หักอายยอมตายยังดี
ไอ้หักเจ้าอีหลี ลีลาวดีไอ้เว้าจากใจ
อิหยังนะว่าเช้าไหม เรวัดหักไผเว้าไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้อไอ้หักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ ผู้ว่าลีลาวดี
ชื่อว่าจังไดเนาะ
ชื่อไอทีเอง
สันจุดพุดแท้ ลีลาวดีจ๋า
ว่าจังไหนไอเรวัต
สมมุตินั่งตามท้องเรื่องคู่นี้น้องหนิงหนิงคำพนางเป็นลีลาวดีส่วนไอจีเป็นเรวตา อยากสิบอกความในใจว่าเรวตานี่ฮักลีลาวดีสุดหัวใจ
ลีลาวดีกับฮักอายคือกันเด้อ น้องสิหอมก็ได้
ตรงนี้
แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน
แค่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
อายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
จังเป็นพันปากหวานเป็นไห้
บ่หวานแต่ปากดอก
น้องกะหักอายยอมตายนำพี่
อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอายเว้าจากใจ
อีหยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัตหักอายเว้าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
อยากเข้ามามีแน่บอกพี่ผู้บ่าวลีลาวดี
คือว่า
ชื่อโนบิตะ เป็นจังซั่น
อ๋อโอเคเข้าใจได้ ชื่อโนบิตะ
แม่นแล้ว
ไม่ใช่ ลีลาบอกลีลาวดีบอกว่าชื่อโนบิตะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้โนบิตะไปล้วงกระเป๋าโดเรมอนแล้วไปหาตีชัยนรงค์
นั่นไง โอ้ ครับ
แหม
ทางไว้ทางมาอ้อมไปอ้อมมาแล้วกันก็นานๆทีได้เห็นสองสาย
พ่อหนุ่มนักรัก